สุดยอดเลยค่ะ กับบรรยากาศโอ้โห แซลมอนกระเด็นกระดอน อืม อือหือ ยังเลยพี่น้องสวัสดีค่ะสาวเดือนจากมาพบมาพ้อกับบรรยากาศดีๆนอกบ้านสาวเดือนได้อีหยังเนาะบัด แต่แซ่บมากเลย แซลมอนดองค่ะแซลมอนดอง เออกินกับบรรยากาศพุ่น บรรยากาศดีหลาย ตอนหลังจังหน่อยจะได้เห็นวิวเนาะ นั่นนะ เอ้ย หิมะตก หิมะตกมาดูบัด อืมพอกินมันหนาวได้พี่น้องจ้า เออ กับน้ำจิ้มอันนั้นเขียวปั่นเองค่ะ กับสาหร่ายแซ่บๆไว้ข้างหลังเนาะ พอกินมือมันสิแข็งก่อน แข็งอีหลีเด้อจ้ะมือ คนบ่แข็งเนี่ยมันใส่เสืออยู่ มาแซ่บๆกัน เปลี่ยนบรรยากาศเฮา กินแต่ในบ้านเลยมันก็เบียร์แล้วเนาะ จิ้มแจ่ว หอมเจียวเจียวเอาอาจจะไม่ไหม้หน่อย แซ่บคือเก่า อืม ครับ อืมเย็นแค้ว มันกันแบบ บรรยากาศเย็นเลยเยือก ไม่ต้องห่วงบรรยากาศ ที่ยอด ความหนาว อืม ตอนนี้ ต่ำๆลงเนี่ย จะเป็นมุมกวักอืม อืม มาตก อืม อืม ตอบ ครับ ท้าความหนาวไปเลยเรา อืม ได้เฮ็ดคือก่อนได้บ่เนี่ย นี่บาดมันงามค่ะ ภูเขา แดดออกจะสวยบ่ ภูเขาขาวๆ เลยเบื้องหน้าฮ้อน ฤดูหน้าฮ้อนบ้านสาวเดือน บรรยากาศแบบนี้ อืมน้ำจิ้มสุดยอด ปั้นเองแบบ แซ่บมาก อืมใส่แซลมอนดองแบบอืม สุดยอดเลยค่ะ กับบรรยากาศโอ้โห แซลมอนกระเด็นกระดอน อืม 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 หอมเจียว เจียวเอง อืม อืม กระเทียมปะ อืม สุดยอด พักไปออกมาหลายคน อืม สุดยอด แดดบ่ออกบ่กล้าออกมาเลยมันหนาวปวด ต้องแดดออกแบบนี้ นะ ได้เห็นความงาม ชั่ว แซ่บดีจ้ะ บรรยากาศก็ดีค่ะ อู้มาตก อืม ยอดบรรยากาศ เกี่ยวกับมือ บ่ balance กัน หืมน้ำจิ้มแบบ ใส่มะยองค่ะ คนทำงานค่ะ ข้างบ้าน อืม หิมะหนา เต็มเลย อืม น้ำ น้ำดองก็จะ อืม เย็นแขว เย็นแข้วมากเลย นี่เบะ แซ่บอีหลีจ้ะ น้ำจิ้มก็สุดยอด แล้ว นั่งกินนั่งเล่น บรรยากาศ